ความสัมพันธ์ที่เรียกกันว่าเพื่อน คือสิ่งที่เรียกว่าทุกคนก็ต้องเคยมีกันทั้งนั้น คงจะไม่มีใครปฏิเสธว่าทั้งชีวิตไม่เคยมีเพื่อนเลยสักคน เราอาจจะเคยมี แต่แค่ปัจจุบัน บางทีเราคงมีเพื่อนน้อย หรือไม่มีสักคนเลย ด้วยความที่ต้องแยกย้ายไปตามทางที่เลือกหรือเหตุผลอื่นๆ อาจจะทำให้เราไม่ค่อยจะมีเพื่อนให้ติดต่อพูดคุย หรืออาจจะไม่มีเลยสักคน ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ใครบางคนรู้สึกคิดถึงช่วงเวลานั้นไม่ใช่น้อย แต่ว่านี่ไม่ใช่ประเด็นหลักที่ผมจะพูดถึง โดยสิ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือ ช่วงเวลาของวัยรุ่นนี่แหละ ก็ถ้าจะพูดถึงวัยรุ่น การมีเพื่อน ก็คือสิ่งที่ทำให้ตัวเรานั้นได้มีความทรงจำและความสนุกสนานมากมายต่างๆ วัยรุ่นคือช่วงเวลาที่เรียกว่าคำว่าเพื่อน น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับต้นๆ ต่อให้จะมีเรื่องราวประทับใจ หรือเรื่องที่น่าอายจนเราไม่อยากจะนึกถึง แต่มันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ใครๆก็คงไม่มีทางลืมกันเลย แต่ว่าคำว่าเพื่อนก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นกันง่ายๆซะด้วยสิ เพราะหากจะพูดถึงคำว่าเพื่อน ก็จะต้องเป็นเพื่อนที่สามารถไว้ใจได้ และเป็นคนที่สามารถเปิดใจพูดคุยแล้วรู้สึกสบายใจ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ สำหรับอนิเมะเรื่องนี้คำว่าเพื่อนคงใช้ไม่ได้สำหรับทุกคนหรอก ผมคิดว่างั้นนะ เอาละ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่ส่วนตัวผมสนใจเรื่องนี้มากๆ หลังจากที่ดูไปหกตอน ก็เป็นแนวเรื่องที่ผมอาจจะดูเป็นเรื่องแรกด้วยแหละ กับอนิเมะที่ชื่อว่า Adachi to Shimamura หรือระหว่างอาดาจิและชิมามุระ สตูดิโอที่มารับผิดชอบอนิเมะเรื่องนี้ก็คือ Tezuka Productions ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสตูดิโอที่อยู่มายาวนาน แล้วก็เคยมีผลงานเรื่องหนึ่ง ที่ถ้าผมพูดชื่อหรือแสดงภาพออกไป คนส่วนใหญ่ก็ต้องร้องอ๋อกันแน่นอน กับโกโตบุโนะฮานะโยเมะ หรือเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าภาคแรกไม่รวมภาคสองนะครับ เพราะว่าภาคสองจะเป็นอีกหนึ่งสตูดิโอทำนะครับ ไม่ใช่เทสึกะโปรดักชั่นทำนะครับ ก็เรื่องนี้มีที่มาจาก Light Novel จะมีจำนวนตอนที่กำหนดไว้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ตอน และจะมีเรทอายุคนดูอยู่ที่ สิบสาม ปีขึ้นไป เรื่องราวจะเล่าถึงตัวของสาวผมสั้นชื่ออาดาจิซากุระและสาวผมสีเนื้อหรือครีมไม่รู้ชื่อชิมามุระโฮเกสึ ก็ทั้งสองพบกันโดยบังเอิญที่ห้องเรียนพละ ทั้งคู่เจอกันที่ห้องพละทีไรก็ต้องมาเล่นปิ๊งป่อง ชาร์จทุกที ก็ทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกันมาก ก็คือตัวของชิมามุระก็จะเป็นสาวที่ friendly ที่เข้ากับเพื่อนง่าย ส่วนตัวอาดาจิก็จะเป็นสาวหัวดื้อสาวห้าวๆอะไรอย่างนี้ ที่ไม่มีใครยุ่งเลย แต่ตัวชิมามุระก็มาทำตัวสนิทกับอาดาจิ ทำให้ตัวของอาดาจิก็รู้สึกว่าต้องการแค่เพื่อนคนนี้คนเดียว ก็ประมาณว่าถ้ามีอะไรปรึกษาหรืออะไรก็ตาม ก็จะมีแค่ชิมามุระที่ตัวเธอไว้ใจได้ ตัวชิมามุระเองก็มีเพื่อนอยู่สองคน ซึ่งเพื่อนทั้งสองคนของเธอ ก็ดูไม่อยากจะเข้าใกล้ตัวของอาดาจิ เพราะรู้ว่าตัวของอาดาจิแบบว่าเป็นสาวห้าวแหละ แล้วชิมามุระก็แบบไม่สนไม่แคร์ว่าอาดาจิจะเป็นยังไง ต่อมาชิมามุระก็มาหาอาดาจิ แล้วอาดาจิก็ต้องตกใจเมื่อเจอเพื่อนของชิมามุระ ตัวอาดาจิก็ดูท่าทางจะไม่ชอบที่มีใครมาเพิ่ม เธอจึงต้องทำเป็นฝืนยิ้ม และหลังจากนั้นอาดาจิก็ไม่มาหาชิมามุระอีกเลย ชิมามุระก็ไปหาอาดาจิตรงที่ประจำ แต่ก็หาไม่เจอแล้ว อาดาจิมาพร้อมจักรยาน แล้วก็ได้ไปขี่จักรยานกัน แล้วชิมามุระก็ถามตัวอาดาจิว่ามีเพื่อนกี่คน อาดาจิก็บอกว่ามีแค่เธอคนเดียวที่เป็นเพื่อน ก็ผมคงบอกอะไรไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากตามต่อแล้วก็ไปหารับชมกันได้นะครับ ตัวละครจะมีดังต่อไปนี้ได้แก่อาดาจิซากุระหญิงสาวที่ชอบเก็บตัวมาก ซึ่งแต่ก่อนเธอไม่เคยมีเพื่อนเลยสักคน ก็คือไม่มีใครเรียกว่าเพื่อนเลย เธอถูกมองว่าเป็นคนเย็นชา และไม่มีความสัมพันธ์ทางไมตรีแก่คนอื่นเลย ก็เธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้ถูกมองว่าวิเศษเท่าไหร่ ก็ชื่ออาดาจิแปลว่ามือข้างซ้ายนะครับ ชิมามุระโฮเกสึหญิงสาวที่นิสัยร่าเริงมีเพื่อนให้คบซึ่งต่างกับตัวอาดาจิเป็นอย่างมากที่ไม่มีใครให้คบเป็นเพื่อนเลย โดยเธอเป็นผู้หญิงที่อาดาจิมองว่าเป็นเพื่อนอยู่คนเดียว โดยเป็นหญิงสาวที่อาดาจิจะอิจฉามากเมื่อชิมามุระอยู่กับคนอื่นๆที่ไม่ใช่เธอ แล้วก็จบด้วยการหนีออกจากตรงนั้น ก็ตัวชิมามุระเองก็ไม่ได้อยากให้อาดาจิต้องหนีจากกันไปตลอดหรอกนะ ชิกามะยาชิโร่เป็นหญิงสาวตัวเล็กที่อยู่ในชุดยานอวกาศตลอดเวลา ซึ่งยังเป็นตัวละครปริศนาอยู่ว่าเธอเป็นใครกันแน่ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวของโฮชิมิยะยาชิโร่ซึ่งเป็นตัวละครจากเรื่องหนุ่มสามัญกับสาวลดโลกด้วย ถึงจะมาจากคนละเรื่อง แต่รู้ไว้ด้วยว่าคนแต่งคนเดียวกัน นางาฟุกิทาเอโกะหนึ่งในเพื่อนของชิมามุระที่ดูจะเป็นตัวละครที่ดูชิลมากๆ และดูจะมีอะไรแปลกๆกับตัวของฮิโนะอากิระที่เป็นเพื่อนคนหนึ่งของชิมามุระ เธอชอบตกปลาเอามากๆ แม้ว่าเธอมักจะบ่นว่าไม่มีเพื่อนตกปลาในโรงเรียนก็ตามเถอะ ก็เป็นหญิงสาวที่ดูจะไปไหนมาไหนกับตัวของไทโกะบ่อยกว่าชิมามุระซะด้วย โอเคก็มีประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับผมหลังจากที่ได้ดู Adachi to Shimamura จนถึงตอนที่หก ผมรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะ ก็ไม่ได้ชอบถึงขั้นมากที่สุดหรอก ซึ่ง Adachi to Shimamura เป็นอนิเมะที่เป็นแนวหญิงรักหญิงแหละ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เป็นแนวหญิงรักหญิงที่ผมได้ดูมา เอาจริงๆเรื่องนี้การดำเนินเรื่องน่าสนใจมากๆ บางคนอาจจะไม่ชอบนะ แต่ส่วนตัวผมผมชอบนะ แล้วผมเองก็ไม่ได้มีปัญหาว่าจะเป็นอนิเมะแนวไหนก็เถอะ ก็อนิเมะเรื่องนี้นะครับ ก็จะมีดีที่บทพูดและมุมมองของตัวละครทั้งสองตัวละครนะครับ ก็คืออาดาจิกับชิมามุระนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็คือมีการพัฒนาตัวละครที่ถือว่าดีเลยนะ ก็อย่างอาดาจิก็จะมีเพื่อนก็เริ่มเริ่มพัฒนาการแบบว่าแบบโอ้โหพัฒนาถือว่าไกลอ่ะ นั่นแหละจากคนที่ไม่มีใครคบก็เถอะ ก็ผมคงพูดอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ลองไปดูกันนะครับ ก็ใครที่ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็มาแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อยากให้ผมแก้ไขอะไรตรงไหนก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ผมยินดีอ่านทุกความเห็นของทุกคนนะครับ มีอะไรที่ผมพูดผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปก่อนนะจ๊ะตัวเธอ See you.